สวัสดีจากอินเดียด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าครัวทำอาหารพร้อมบรรยากาศสวยๆของเมืองกลางหุบเขากันค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จะทำเป็นเมนูสุขภาพเป็นอาหารมังสวิรัติค่ะ ก่อนอื่นเรามาหุงข้าวกันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะหุงข้าวด้วยกระทะแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็จะทำเป็นแกงผักโขมใส่ชีสนมนะคะ กิ่งเคยทำให้ดูอีกสูตรหนึ่งไปแล้วค่ะ แต่ว่าสูตรวันนี้เนี่ยจะใช้เครื่องปั่นทั้งหมดค่ะ เนื้อแกงก็จะละเอียดมาก อันดับแรกก็มาเตรียมผักโขมกันนะคะ โดยการล้างให้สะอาดค่ะ กิ่งก็จะล้างประมาณ 2-3 น้ำเลยนะคะ เพราะเป็นผักที่ชาวบ้านบนเขาเขาปลูกกันเองค่ะ แล้วก็จะมีพวกเศษดินติดมาด้วยนะคะ ก็เลยต้องล้างกันให้สะอาดค่ะ หลังจากล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาต้มในน้ำเดือดประมาณ 2-3 นาทีค่ะ จากนั้นก็น็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ก่อนนำไปปั่น ปั่นเสร็จก็จะได้เนื้อละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องแกงกันค่ะ วันนี้จะใช้หอมแขก1หัวนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่เนยใสของเราลงไป ใครไม่มีก็ใช้น้ำมันได้นะคะ แล้วก็ใส่เมล็ดยี่หร่าค่ะ ตามด้วยหอมแขกแล้วก็กระเทียมค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศ1ลูกนะคะ เราก็จะไม่สับแบบเล็กมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องนำไปปั่นอยู่ดีค่ะ หลังจากมะเขือเทศสุกนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ ตั้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็นำไปปั่นค่ะ ในกระทะใบเดิมนะคะ ก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยผงขมิ้นแล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วก็เครื่องแกงของเราค่ะ ผัดต่อไปสักพักนะคะ ก็ใส่ผักโขมปั่นลงไปค่ะ ใครชอบเผ็ดนะคะ ตอนปั่นผักโขมเนี่ยสามารถใส่พริกสดเพิ่มไปได้ค่ะ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยชีสนมค่ะ ตั้งไฟอ่อนไปประมาณ 10 นาทีค่ะ ใส่ครีมนมลงไปค่ะ ใครไม่มีครีมนมสดแบบนี้นะคะ ก็สามารถใส่ครีมทำอาหารได้ค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แค่นี้เลย แกงผักโขมใส่ชีสนมหรือว่าปลาหลักปลานีของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมทานค่ะ มาดูในส่วนของข้างนอกกันบ้างนะคะ เมื่อกี้ก็คือเห็นคนมาเก็บแอปเปิลกันแล้วค่ะ ช่วงนี้มองไปทางไหนก็มีแต่คนเก็บแอปเปิลกันนะคะ บรรยากาศโดยรวมคือดีมากๆค่ะสำหรับใครที่สนใจชุดอินเดียนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,150 บาทส่งฟรีค่ะ มีตั้งแต่อก 36 นะคะ ไปจนถึงอก 50 เลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสถานีอินเดีย by สะใภ้อินเดียเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ